ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรกันเอ่ย
ท้าดาวันนี้จะมารีวิวการ์ดจากเรื่อง
เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับ
แม่มดจากดาวพุธค่ะ
แม่มดจากดาวพุธอ๋อ โดยคุณอะไรครับ คุณซูเลต้ากับมิริโอโอเน่นะครับ เริ่มต้นได้เลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดของ Bandai Namco นะครับ ในซีรีส์ของ Witch from Mercury นะครับ จริงเราก็ได้การ์ดตัวนี้มาหลายเดือนแล้วครับ เราก็รอเลรอ layer ประจำบ้านเรานะครับ มาช่วยรีวิวนะครับ ก็
ขอโทษครับที่งานยุ่ง ขอโทษครับ
ครับ ครับ
ขอโทษครับที่งานรัดตัวครับขอโทษที่ติดสอบด้วยครับ
วัน วันนี้เพิ่งสอบเสร็จ ครับ
ขอโทษครับ
อันนี้เป็นการ์ด volume สองนะครับนะครับ
แล้วทำไมเราถึงต้องมี
ก็
volume สองถึงสองกล่องด้วยล่ะคะ
เพราะว่าเอ่อมันเป็นการสุ่มครับ อ่า ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเรามีสองแพ็ค เราน่าจะไม่สามารถทำได้ครบเซต เพราะว่าหนึ่งเซตน่าจะมี สามสิบ ใบนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ โอเค นะครับ
อ่าเอาคนนี้มาก่อน
ขอดูก่อนนะครับ เราก็จะมาเปิดลุ้นกันนะครับว่า
เราเริ่มมีทักษะในการเปิดกล่องแล้วนะคะ
หลังจากเปิดพังมาหลายอันนะครับ
โอ้โห
นี่ โอ้โห ดูดีมีชาติตระกูลมากเลย โอเคนะครับ
นี่ก็หนึ่งกล่อง
นะครับ อยาก อยากได้การ์ดอะไรกันบ้างครับ คุณมิริโอเน่อยากได้การ์ดอะไรครับ
ชื่ออะไรนะรุ่นพี่คนนั้นอะเอรัน
อ๋อ เอาตัว
ชอบ ชอบผู้ชายผมขาว
ไม่ใช่ของขาว
เปล่าฮะเป็นผู้ชายที่ดูดีที่สุดในด้อมแล้ว คนอื่นแบบ
ในด้อมนี้
แล้วควรจะเปิดจากด้านบนหรือด้านล่างคะ
เอาเปิดสักด้านครับ แล้วคือถ้าคุณเปิดด้านบน คุณต้องเปิดด้านบนทุก ทุกอันนะ
ก็ใช่ก็ใช่ไงคะ ก็เลยถึงต้องถามก่อน
นะครับ
บนเลย
ว่า
โอเค
ควรจะ
อัน อัน อันนี้คือตัวที่เป็นด้อม ใช่ไหมครับ คุณเอรัน
แม่ปักแล้วก็ตอนนี้
นะครับ เอ่อ หาก่อน เอรัน โน
โอ้โห
กันดั้ม นะครับ
น่าเห็นไหมบอกแล้วว่าฉันน่ะศักดิ์สิทธิ์อยากได้อะไรให้ขอกับฉัน
นะครับ ไหน ฟึบ โอ้ย แต่เป็นเอรัน อุ้ย มีวิบวับ มีวิบวับ อ่ะ อ้าย นะครับ คือหนึ่งซองมีสามใบ
อืม
โอ้โห พี่จะโหดไปไหนครับพี่
ทำไมคะ
โอ้โห
มันเป็นเรื่อง
มา
อ่ะเดี๋ยว
ดีหรือ
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ไม่ดีคะหนึ่งซองสามใบเนี่ย
ก็
อ่าขออนุญาตจัดแพทเทิร์นใหม่นะ
นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เอาครับ อยากได้แอร์
อืม
แอเรียล แอเรียล อื ม ทำไม ทำไมได้ โอ้โห เขาเขาชื่ออะไร บ๊อบ บ๊อบ นี่ อันนี้อะไรเนี่ย เอ่
ไม่รู้จำไม่ได้เลย
อ ไอตัวคล้ายๆอะไรนะ ไอ ไม่ อ่านไม่ค่อยออกเลย หนึ่ง สอง สาม พึบ อุ๊ย
พี่นิกะ
พี่นิกา
อยากคอสพี่นิกะครับ
โอ้ ชาดิก มีใครมีชาดิกไหมครับ
ฉีกทิ้งได้ไหม
แล้วก็ เอ่อ ลูฟิตอู นะครับ อูลู
โอ้ย
นะครับ อ่ะครับ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ อันนี้
เอ็น พี ซี
<laughs> โอ้ จับ จับได้บ๊อบกับน้อง น้องชายบ๊อบ นี่ เฮ้ย ตัวเท ตัวเทรนนิ่งนี่แบบ นะ ตัวขวัญใจอะนะ ฟึบ นี่นะครับ
ไม่รู้ครับมองไม่เห็นครับไม่ได้ใส่
ดีลัน
อู้
อ่า เดี๋ยวนะ
น้องที่มากับ
อ่า คาลิบาน
น้องที่มากับเพื่อนที่เป็นแม่มดจากดาวโลก
อ่ะไหนวันนี้ไปสอบ N N ห้า มานะครับ เราจะมาทดสอบความรู้ N N N ห้า นะครับ
ใส่แว่น
นี่เริ่มหยิบแว่นก่อนนะครับ อ่ะ อ่านคาตาคานะให้ชื่นใจหน่อยครับ
นะ
ส่งเรียนมาหกเทอมครับ เริ่มต้นตัวแรกคือ
ฮะ
ฮะ
อะ ตัวฮะแล้วก็อะ แล้วก็แป๊บนึง
อ่ะแม่เปิดไปก่อนแม่ ตึกตึก เอาครับ เอาครับ
คือมันอ่านออกแต่มัน
ตึกตึก ตึกตึก
ไม่มั่นใจต้องออกเสียงยังไงเพราะมันช่างมัน
อ่ะไหนออก ออก ออกเสียงมาสิครับ
บอกอยู่ว่าไม่มั่นใจ มันคือตัวเอ๊ะมันตัวลุนี่หว่า
โน เละ
อ๋อโอ้ยแล้วมันอยู่ใกล้กัน
อะ ดิว ดิว คือดิว ดิวโนคุ
เนี่ยแล้วอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ยเหมือนตัวลุเลย
เออ
แล้วเราก็สายตาไม่ค่อยดีด้วย
ใช่ไหม
ห้ามบุลลี่ใครบุลลี่ตีปากเตะ เอาไม่ได้เหรอ
หนึ่ง สอง สาม อีกสามใบถัดไป อันนี้อะไรเอ่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไม อ้าว ได้ซ้ำฮะ
วาย
วาย ได้แล้วมีซ้ำด้วย แถมซ้ำ ซ้ำเป็นคู่แล้ว นี่อะไรครับเนี่ย ปึ๊บ โอ้โห
นี่โซฟีใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ไหน โซฟี อัน อันนี้ขีดไปก่อน อันนี้ขีดทีหลัง นะครับ
หยุดขยี้สักทีได้ไหม
เราจะทำอะไรให้ดูนะครับ อันนี้คือเราได้ เราเล่นไพ่คู่ครับ ไพ่จับ ไพ่จับคู่นะครับ มาอ่ะโอเคฮะหนึ่งสองสามเอ้ยน้องจูจูนะครับ น้องจูจูคู่กับเดมิเทรนเนอร์โอ้โห
อ่ะไพ่จับคู่
เอาครับ ซ้ำกันรัวๆครับตอนนี้
อ่าอยู่กับพี่นิกะ
เราซ้ำไปแล้ว ซ้ำไปแล้วกี่ใบครับ โอ้โหมหัศจรรย์ความซ้ำอ่าเขาคือ
อุ๊ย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 
อ่า เอ๊ะเธอสองคนนั่งสลับกันใช่ไหมโอ้โห เอาครับ นี่นี่นะครับเปิดเปิดไปกี่ซองแล้วครับ หนึ่งสองสามพุส อ่าเดี๋ยวนะ อันนั้นอันนั้นคือหุ่นของชาดิก เนาะ ถูกใจพ่อเป็นยิ่งนักแอเรียลตัวรีบิวนะครับ
เราก็เปิดเรื่อย
ครับ แอเรียลก็ต้องคู่กับ ลูฟิสลูฟิสลูฟิส
ๆอ่ะไพ่จับคู่รัวๆเอ้ย
ลูฟิสครบ ฮะ ซ้ำอีกแล้วเหรอ โอ้โห
อ่านี่ไงซ้ำสองใบ
โอ้โห นี่นะครับ โซน โซนด้านบนคือโซนไม่สะอาดกับหุ่นของเขา นะครับให้อยู่คู่กัน
มองอะไรไม่เห็นเลย เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
นะครับ
อ่ะไพ่จับคู่ไพ่จับคู
เล่นไพ่จับคู่อีกแล้วครับเออ่เออ
ไพ่จับ
บ๊อบบ๊อบก็ซ้ำเหรอลูก บ๊อบทำไม
อ่ะพี่นิกา
พี่พี่นิกะยังซ้ำ
อันนี้ไม่เห็น
เดี๋ยวอันนี้
อันนี้ก็อันนี้ไหม
เอ่ออันอันนี้ซ้ำซ้ำสามเลยนะครับสายเดี๋ยวรายรายการเราอาจอาจอาจ
อ่ะพี่นิกะคนที่สาม
อาจจะต้องมีการ
ขาย
เอ่อแจก ไพ่ใบที่ซ้ำหรืออะไรอย่างนี้นะครับโอ้โห
อ่ะอันนี้ก็ซ้ำ
โอ้โห
อีกอันก็ซ้ำ
โอ้โห เออเราเราควรจะยังไงดีครับเนี่ยเราควรจะตัดใจไม่เก็บให้ครบเลยดีหรือ โอ้
ปึ๊บปึ๊บ
ลงฉันเล่นไพ่เล่นไพ่คู่อยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหจูจูยังซ้ำครับ ใครเป็นแฟนจูจูก็คอมเมนต์ไว้นะครับ
อ่ะ
เออ เดี๋ยวนะครับอันนี้คือกล่องที่หนึ่งใช่ไหมฮะ
ฮะ
ซองสุดท้ายมาแล้วค่ะ
ซองสุดท้ายมาโอ้โห
ใช่ฮะ เพียงแค่กล่องที่หนึ่งก็ซ้ำบานขนาดนี้
เอาละโอ้โห
ไม่ได้ขยี้นะคะแต่ซ้ำอยู่
คือ คือ โอ้โห เกลือครับ เกลือไปโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเราพยายามหาใบที่ไม่ที่ไม่ซ้ำอยู่นะครับ
อันเนี้ย
ใบที่ไม่ ไม่ซ้ำโอ้โห
อันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำอันนี้คุ้นๆเหมือนซ้ำ
โอ้โห อันนี้คือซ้ำซ้ำสามครับ เอิ่ม เอิ่ม คือ เอ่อ เดี๋ยวนะครับ เราสรุปกันก่อนนะครับ คือสินค้าตัวนี้ของ Bandai Namco นะครับ หนึ่งกล่องไม่มีการการันตีไม่ซ้ำนะครับ คือทั้งหมดมี มีกี่ซองนะครับคุณแม่ สิบ <laughs> เนี่ย
สามสิบหรือเปล่าคะ
สามสิบใบหรือสามสิบซองจะเนี่ย
เออดู
เอาครับ
อ่ะ แล้วก็ให้อันกล่องที่สองเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามันมีกี่ใบกันแน่สรุป
เพราะ เพราะนั้นบอกได้เลยครับ การันตีซ้ำนะครับ เอ่อ
คำว่าสุ่มอ่ะ
โอ้ คือมันมัน
หนึ่งกล่องมียี่สิบซองค่ะ
หนึ่งกล่องมียี่สิบซองนะครับหนึ่งซองมีสาม
ซองละสาม
สามใบ
สามใบนะครับก็
สามสองหกหกสิบ
เอ่อ เนี่ยครับ ในหกสิบใบเนี่ย เอ่อ ล็อต ล็อตแรกเนี่ย มีสามใบที่ไม่ซ้ำนะครับ ที่เหลืออีก ห้าสิบเจ็ด ใบซ้ำกระจัดกระจายครับ โอเคนะครับ ล็อต ล็อตแรกนี้ขออนุญาตเคลียร์ของมาอย่างนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ เอ่อ
เปิดเอาเลิกเอาชัย
เปิดเอาเรื่องใช้นะครับ พลึส โอ้ย
ซ้ำแล้ว
เอาแหละ
ซ้ำอีกซ้ำเล่า
อ่ะ โอ้โห
นี่ไงไม่รอดแล้ว
ซ้ำทุกอัน ไม่รอดแล้วนะครับ ทีนี้ปัญหาคือ เซตเนี้ยตกลงมันมีกี่ใบกันแน่เนาะ โอเคนะครับ
อ้าวคนซื้อมาไม่รู้หรอคะ
ก็ เอ่อ จำไม่ได้ครับ อ่านจีปุงไม่ออกด้วยครับ นะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะเริ่ม เอ่อ ซ้ำเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ พี่พิกัดนี้รู้สึกจะสี่ใบแล้วนะครับ ปึ๊บ จูจู จูจูนะครับ
เออ
บ๊อบ
จำชื่อไม่ได้
เจตัสซี อี โอ นะครับ เอ่อ การ์ดก็มีความหนาประมาณหนึ่งเลยเนาะ ลายข้างหลังก็สวยอยู่ครับ
สวยอยู่แปลว่า
ไม่สวย
สวยใช้ได้ประมาณนึงนะ เอ๊ะ คุณนี่ อืม อ่า มีเริ่มมีไม่ซ้ำบ้างแล้ว
หรอ
นะครับ นี่
ไม่ซ้ำยังไง
อ้า
ไม่ซ้ำอย่างไร
แค่เราไม่ ไม่คุ้น
โอ้โห
เดี๋ยวนะ เรา เราไม่มีใบไหนที่ ไม่ซ้ำเลยเหลือแล้วใช่ไหมครับ ทำลายสถิติ อ๋อ มีคาลิบานเนาะ
ตึ๊ดตึ๊ด
กับ
ตึ๊ด
มิโอมิโอ
แต่ถ้าเป็นตัวกันดั้มตอนนี้คือแยกอะไรไม่ได้
นะครับ ตัวตัวนี้เราเห็นเบอร์ สี่สิบหก อยู่นะครับ ของชาดิกนี่ ห้าสิบห้า
นี่นี่
โอ้โห เออ เอ่อ มีคำถามครับ
พี่นิ กา
ครับ คุณซู ซูเลต้าครับ ทางรายการมีคำถามครับว่า เอ่อ การสุ่มอย่างนี้กับ เอ่อ ซื้อโพโอ่งกับไฟเย็นเนี่ย นะครับ อันไหนดูเอาเงินไปละลายน้ำมาก มากกว่ากันครับ
อืมไม่ต่างกันครับ
ไม่ต่างกันเลยนะครับ จุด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  นะครับ
เอาไปแจกเพื่อนเป็นของขวัญปีใหม่ยังได้
หมายหมายถึงเพื่อนถึงเพื่อนพ่อใช่ไหม
ใจปั้มจริง
อันนี้ก็แล้วแต่
อืม เออ นะครับ ก็ นะครับ ตามที่เห็นครับ ซ้ำกระจัดกระจาย
สามซองสุดท้าย
นะครับ เรามาทายกันเล่นๆดี ดี ดีกว่าครับ ว่าตัวละครไหน จะเป็นตัวที่เรามีซ้ำเยอะที่สุด
สองซองสุดท้า
หนูว่าพี่นิกะ
ย
ตอนนี้พี่นิกะมีห้าครับ คุณ คุณบ๊อบก็มีห้านะครับ
ซองสุดท้าย
สุดท้าย ดูประมวลผลแล้วนะครับ ใครจะเป็นผู้ที่นำมาอันดับหนึ่งครับ
มันใช่หน้ามันไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจนี่
อ่ะลองนับซิมีห้าไหม
อ่าจุด
โอเคนะครับอ่ะ
อ่าห้า
ขำอะไรครับ เอ่อ คุณซูเลต้าครับ ตอนนี้การ์ดเรามีกี่ใบครับใน ในมือ
หกสิบใบเอ้ย
ใช่ ก็ในกล่องมียี่สิบ
ยี่สิบ
อืม
ซองละสามใบ
อืม อ่ะ คูณเลขครับ
สองสามหกหกสิบร้อย
ตอบ
สิบร้อยยี่สิบใบ
ยี่สิบใบ
ร้อยยี่สิบ ใบนะครับ แต่เรารวมกันไม่ครบสักเซตนะครับ ตอน <laughs> เอ่อ ของ โว วอลลุ่มสองเนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็นเบอร์ สามสิบเอ็ด ถึง หกสิบ เนาะ เอ่อ ตอนนี้ที่เราขาดเนี่ย เราขาด
เบอร์สามสิบสามกับสี่สิบห้าค่ะ
สามสิบสาม กับสี่สิบห้า นะครับ
ใครมีติดต่อมาได้
สี่สิบห้าก็เป็นน้องซูเลต้าเนาะ อ่าเนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดู สี่สิบห้า เนาะ ไม่มีสักใบ เนาะ นะครับ ก็ อ่า ก็ อ่าก่อนจบการรีวิววันวันนี้ครับ คุณซูเลต้าครับ การ์ดคุณภาพเป็นไงครับ วิบวับ แข็งดีไหม
อืมก็สวยดีค่ะ
ดี เนาะอืมก็ซ้ำกระจัดกระจาย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับว่าเราจะ ทำการ อ่า แจกจ่ายยังไงเนาะยังไงอ่า คลิปนี้ฝากอะไรต่อครับ ชอบกดไลค์ ใช่กด love
มีปุ่ม love ใน YouTube ด้วยเหรอคะ
ไม่มีครับ โอเคครับ โอ้ไม่มองกล้องกันเลยนะครับเนี่ยโอ้
เห็น
โอเคครับอ่ะ
อัน อันไหนคือกล้องเอ่ย จุดดำๆสองจุดนี่จุดแรกหรือจุดสอง
โอเค นะครับ ก็สำหรับคลิปรีวิว ผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ
บันได
การ์ด Witch from Mercury Volume สอง นะครับ ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ซ้ำกระจัดกระจายครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ